สวัสดีตอนค่ำค่ะทุกคน หลังจากเลิกงานแล้วนะคะ ก็มาทำอาหารให้คุณยาย <laughs> คุณยายอยากกินข้าวมันไก่ ก็เลยบอกว่าวันนี้ช้าหน่อยนะยาย เพราะว่าใช้เวลาทำนาน น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ใบเตย ใส่ข่าลงไปนะคะ เอ้ย ขิงค่ะ ขิง พูดผิด ไก่ลงไป มันมีเครื่องในเหลือในตู้เย็นช่องฟิต เลยจะใส่เครื่องในลงไปด้วย ต้มไว้นะคะ มาดูกันนะคะว่าขั้นตอนต่อไปจะทำอะไรนะคะ ในระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็จะสูตรของตัวเองนะคะ <laughs> เพราะว่าทำแบบเร่งด่วนมีอะไรก็ใส่เท่านั้นนะคะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรผู้กองต้อยนะคะ ชิมดูแล้วอร่อยนะคะ ทำไม่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยายจะกินไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวนะคะ เอาน้ำต้มไก่หุงนะคะ วันนี้ทำแบบหลักสูตรเร่งรัดนะคะ เพราะว่าเลิกงานค่ำ เลิกงานค่ำมาก เอาขิงใส่โรยหน้าหน่อย จริงๆข้าวมันไก่มันมีวิธีทำที่ยากมาก แต่ว่าวันนี้สูตรผู้กองต้อยนะคะ <laughs> หลักสูตรเร่งรัด มาถึงบ้านก็ 5:30แล้วค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าข้าวจะแฉะไหม ไม่เยอะหรอกมั้ง เดี๋ยวรอหุงข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ข้าวสุกแล้ว คุณยายหิวข้าวมากเลยทุกคน มาดูกันนะคะ ว้าว <laughs> ข้าวมันไก่สไตล์ ผู้กองต้อยนะคะ แบบเร่งด่วนนะคะทุกคน มันไม่มันมากเพราะว่าเราไม่ได้เจียวหนังไก่ใส่ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำแบบเร่งด่วน แล้วยายก็อยากกิน แต่ข้าวหอมมากเลยทุกคน หอมมาก ไปจัดเสิร์ฟค่ะ มาจัดเสิร์ฟเลย คนรอก็รออยู่นะคะ เตรียมไว้หมดแล้ว <laughs> แบบเร่งด่วนไม่ต้องสวยงาม <laughs> แต่อร่อย <laughs> นะ มันมีเครื่องใน แต่ไม่รู้ว่ายายจะเคี้ยวได้ไหม แต่ว่า ใส่เพื่อความสวยงาม เมื่อกี้ไปดูในตู้เย็นมีผักอยู่ ผักชีฝรั่งอยู่นิดนึง แต่ไม่มีรากก็เลยไม่ได้ใส่ในน้ำซุป แล้วก็ใส่จัดแตง นี่ เดี๋ยวอันนี้มาทางนี้นิดนึง นะน้ำจิ้ม เลย ไงคะ ข้าวมันไก่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟคุณยายค่ะ เพราะว่า ยายบอกหิวข้าวมาก